สายฟรีวันที่สี่ต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยโอ้โหจีนอตยืนกันเป็นพรวดอย่ามาบังรัศมีความเทพของกีกี้บิดคุณวันนี้เราได้เลเวลตามที่กำหนดไว้นะครับวันที่สี่เนี่ยเราได้เลเวลที่สี่สิบเลเวลสี่สิบมันก็จะปลดล็อกดันเสื้อผ้าอยู่ชั้นที่หกนะครับมีโอกาสได้ของม่วงด้วยนะมีทั้งของฟ้าของม่วงเลยก็จะทำให้พลังเราไปไวพุ่งแบบกระจุยกระจายและแน่นอนว่าไม่เคยได้ของม่วงตอนเลเวลสี่สิบหรอกไม่รู้มันขึ้น rate มาเพื่ออะไรครับอย่างมากเราก็ได้แค่ของฟ้าของฟ้าในตัวก็เริ่มมีพอใส่พอสมควรละหมาเฝ้าบ้านแมนเริ่มมีเลือดมาแล้วนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ครบทุกช่องหลักๆเลยเนี่ยของโจมตีกับเลือดของความไวก็ไม่ค่อยมีนะเหมือนจะเป็นกระสอบทรายอีกแล้วบ้างเนี่ยพี่ก็ปั้นหมาเฝ้าบ้านแมนยาวๆนะครับเพราะว่าจะเป็นตัวที่ใช้ใน meta ของ ยู อาร์ ด้วยไว้เพิ่มลูกไฟแล้วก็ตอนนี้เป็นตัวแบบบล็อกลูกไฟฝ่ายตรงข้ามแล้วก็เป็นตัว damage ไปในตัวประดำซื้อไปแล้วสามสิบสามใบเหลือแค่สามใบเท่านั้นที่ยังไม่ซื้อพี่คาดว่าตั๋วดำจะไปภายในวันพรุ่งนี้นะเวลาไม่ชัวร์นะครับทางที่ดีรีบซื้อให้เร็วที่สุดดีกว่าพี่จัดหมดแล้วเหลือแค่สามอันแล้วเพชรไม่พอตอนเนี้ยพลังงานช็อกโกแลตกดไปเก้าสิบสองครั้งกระป๋องม่วงกดไปสามครั้งด้วยกันเพราะว่าเร่งเอาเสื้อผ้าอานิจามีแต่ของฟ้าล้วนๆเป็นสายฟรีเติมศูนย์ที่สักวันหนึ่งจะเป็น top หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์อันดับพลังเราอยู่ในอันดับสี่สิบแปดของเซิร์ฟเวอร์นะครับพลังรบอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันสามสิบหก เป็นไงสายฟรีไม่ธรรมดาครับเริ่มไต่อันดับขึ้นมาเรื่อยๆแล้วสู่เป้าหมาย top หนึ่งแต่ดู top หนึ่งตอนนี้ครับ <laughs> รีโอรีโอนำโด่งไม่รอเพื่อนเลยนะฮะพลังไป สองแสนหก แล้วที่ สองแสนหก อ่ะ ห่างกันแสนหนึ่งนะเดี๋ยวขอดูตัวของรีโอก่อนอือหือปู่บอมทัตสึมากิคนไทยนะครับเป็นคนไทยด้วยแล้วก็อยู่กิวเรากิวโนหนึ่งไม่รู้ว่าจะทนหัวกิวเราได้นานขนาดไหนหัวกิวโคตรเกรียนคือคอมเมนต์อะไรโคตรปั่นนะครับไม่รู้เขาจะหนีไปกิวอาชูล่ากันตอนไหนครับเนี่ยและหรือว่าคนอาชูล่ามากิวพี่บ้างก็ได้นะ <laughs> รออยู่ ตัวละครเก่งสุดในเซิร์ฟเวอร์นะครับตอนนี้ก็เริ่มมีทัตสึมากิร่างสองเอ้ยทัตสึมากิ ยู อาร์ กันเยอะแล้วที่เห็นอยู่นี่มีสี่คนแล้วนะครับก็เริ่มเริ่มมีตัว bug เผยตัวขึ้นมานะแล้วก็เกาะกลุ่มไว้แล้วกันสู้เขาไม่ได้หรอกในด้านของ พี วี พี อ่ะแต่ว่าด้านของดันพลังบอกเลยว่ากีกี้ไม่ยอมใคร และลีโอเนี่ยอันดับหนึ่งเหมือนไปสุดจริงนะเอาอาวุธทัตสึมากิรองเท้าสามดาวด้วยกันแล้วก็ทำทัตสึมากิขึ้นถึงสี่ดาวแล้วไม่รู้เอาทรัพยากรจากไหนเดี๋ยวลองไปสู้ดูก่อนว่าการต่อสู้ระดับห่างเรากับเขามันจะต่างกันแค่ไหนวะเนี่ยเริ่มการต่อสู้ครับกีกี้ขอท้าลองรีโอหน่อยแล้วกันเริ่มต้นด้วยทัตสึมากิ ยู อาร์ เรียกฟุบุกิมาแล้วก็ขอไข่ยี่ไข่ยี่ไข่ยี่ใส่กีกี้โอ้โห อาวุธสามดาวเห็นหน้าเต็มจอแล้วก็ปัดเป่าติดไม่ย่อท้อไปเอาละครับยังทนยืนอยู่ได้หมาเฝ้าบ้านแมนแล้วก็มวยเองไหลเดอร์ไอขอบูทความไวมาหน่อยโอ้โดนเคาะกาโร่เล่นเคาะซะหายแฟดทะลวงคืนไปขอตอบโต้บ้างดิอูไม่ค่อยลดเลยครับหลังโดนเคาะไปติดไม่ย่อท้อและน่าจะโดนปิดเกมด้วยราชาใต้ดินจิงโจ้จิงโจ้ติดไม่ย่อท้ออีกทีครับโดนคืนจิตบทขายยี่ขายยี่ แล้วก็ขายยี่ขายยี่ไม่ย่อท้อรัวๆแล้วตอนนี้หมาฟ้าบ้าแมนของกิกกี้นี่อึดเหลือเกินปิดเกมไปด้วยจักรพรรดิเด็กรัวแขนอลหม่าน โคตรแรงเลยอ่ะ คือทัตสึมุกิ ยู อาร์ แรงมากๆครับใครได้มาในทีมนี่บอกเลยว่าแบกทีมได้ยาวๆนะแต่พี่ไปเลงนุ่นซุยริว ยู อาร์ เตะแรงเหมือนกันเหมือนจะเตะแรงกว่าทัดด้วยนะน้องใจพี่วันนี้วันที่สี่นะครับ login มาได้ตั๋วแดงสิบใบ <laughs> รู้ใช่ไหมจะเกิดการเกลือขึ้นในวันนี้มีตั๋วแดงอยู่ยี่สิบหกใบตั๋วเหลืองสิบใบเราไปเริ่มต้นเกลือกันเอ้ยเปิดกันที่ตั๋วเหลืองกันก่อนครับสิบใบประเดิมนะขอให้ได้ ssr แรงๆสักตัวมาแบกทีมแล้วกันนะของตั๋วเหลืองเนี่ยขอเป็นจักรพรรดิเด็กมาแล้วไซตามะเห็นอุกกาบาตก็เลยกระโดดต่อยเกิดเป็นประกายแสงเพื่อสีม่วง อยากได้บอลทองอ่ะบอลทองยังไม่มีเลยในไอดีเนี้ยออกมาหน่อยแล้วกันออกมาเป็น <laughs> หอกหน่อไม้แล้วมีโหลดอะไรก็ไม่รู้นะไม่หวังอะไรกับตั๋วเหลืองอยู่แล้วไก่จัดมาดูตั๋วแดงกันดีกว่าครับเกียวโรสเกียวโรสจัดมาเลยดีกว่ายี่สิบใบไปที่โรแรกครับตั๋วแดงของจีกี้ต้องมีอะไรดีเกิดขึ้นแล้วบางคนบอกว่าสุ่มสิบโรยังไม่ได้ตัวจำกัดเลยดูพี่เป็นตัวอย่างของการดวงดีอาจจะมาโดดต่อยอุกกาบาตเกิดเป็นประกายเออ อะเฮ้อ พิษแล่นเข้าสู่หัวใจโอ้โหกอริลลาไซบอก มาทำไมให้อายบ้านนา อีกสิบใบไปตั๋วแดงอีกสิบใบมันต้องมีอะไรดีๆเกิดขึ้นแล้วไหมไซตามะบอกว่าขอเน้นเน้นเนื้อเนื้อต่อยเหนียงเหนียงกระโดดเฮ้ยมีโหลดมีโหลดแบบนี้ ssr แน่นอนครับต่อยกระบาดเกิดเป็นประกายแสง ssr ออกจริงด้วยขอเป็นเกียวโรสเกียวโรออกมาเป็นตัวแรกเลยมนุษย์ได้สร้างมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมซะ เฮ้ย เออคือ โอ้โห เอาอะไร จะพูดยังไงดีวะเนี่ย เอ้ยแม่ง อยากให้เล่นต่อเปล่า ผู้พัฒนาครับ โอ้ไม่มีอะไรเลยเนี่ยไอดีเนี่ยออกแต่ตัวอย่างนี้วัคซีนแมนอะโอ้ยดูตัวละครเราครับตัวละครเราแม่งโคตรปวดหัวเลยคือแบบบ้านจัดถ้าถ้าเกิดไม่นับหมาเฝ้าบ้านนะมีอะไรบ้างราชาใต้ดินภูริพิซันเนอร์บ่อล่อแล้วก็น้องใหม่ล่าสุดวัคซีนแมนโบรร่างหนึ่งเอามาทำอะไรวะเนี่ย สายฟรีนะเฮ้ยขอให้เฉิดฉายบ้างได้ปะคือตัวจำกัดออกโบลอสก็ไก่จัดแล้ววะ โอ้โห ท้อใจว่ะวันนี้ท้อใจจริงๆในบ้านปลด figure แล้วนะครับอย่างน้อยก็ได้วัคซีนแมนร่างหนึ่งมาปลด figure ครบทุกตัวแล้วก็ได้รับรางวัลไปห้าสิบเพชรอืม ในความเกลือก็ยังมีความปลด figure อยู่ก็เดี๋ยวอัพขั้นอัพดาวอะไรกันไปแล้วกันเนาะรอทรัพยากรแล้วปลดถึงหน้าสองครับขาดฟุบุกิฟุบุกิตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์ห้าห้าแล้วพี่ก็ไม่มีนะตัวละครนี่มันหายากอะไอดีใครไม่มีมั่งมาแสดงตัวหน่อยครับสายสามสิบห้าบาทไม่ต้องมาโมนะอันนั้นมันการันตีนะแล้วก็จะปลดล็อกขั้นที่สามเนี่ยจะต้องถึงยี่สิบดาวในการอัพนักการะอัพสมุดตอนนี้เราทำได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะอัพได้น้อยมากเลยครับเพราะว่าขั้นของสมุดอะไรมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วรอเยอะๆแล้วก็ใส่ทีเดียวเลยแล้วกันเนาะเวลากดใส่เนี่ยรู้กันใช่ไหมกดฝึกทีละหนึ่งครั้งนะครับเทิดฝึกทีละสิบครั้งมันเกลือต่อภาพวันนี้ต่อถึงรูปนี้ครับ เก test ยกน้ำหนักอ่าเป็นเก test <laughs> เก test น้ำหนักอะไรก็ไม่รู้ test ยกน้ำหนักครับในการที่ไซตามะไปฮีโร่คลาสซียังไม่ได้สักภาพเลยใครมีซ้ำก็บอกพี่มานะแหละพี่ขอไปกิวโนหนึ่งน้องชายพี่พี่ไปเอาพลังมาจากไหนพลังพี่มันยิ่งใหญ่อะน้องพลังแค่เก้าหมื่นสามปกตินี่ไม่คุยด้วยนะไม่คุยกับคนพลังน้อยนะครับเพราะสายฟรีพลังเขาแสนแล้วนะครับเฮ้ยได้โจเซ่ด้วยเหรอ โอ้โหทำไมดวงดีจังวะเราไม่มีตัวแบบนี้บ้างอะขอระบายอารมณ์หน่อยแล้วกันที่เราได้แค่วัคซีนแมนร่างหนึ่งครับนะฮะคิงใจเกเรงั้นเหรอโดนเราอัดให้เละมาแล้วครับมูเมงไรเดอร์ของกีกี้บูทมาแล้วก็ขอเฟี้ยวฟ้าวหน่อยแล้วการแฟดทะลวงสามเป้าหมายโอ้โหยังไม่มีใครตายแล้วก็ใช้เลยครับพลังจิตทาล่วง โยนตึกใส่กีกี้แรงพอสมควรแต่ก็จิ๊บจิ๊บชิวๆทำให้โจเซ่ไม่มีลูกไฟ ulti นะโดนบล็อกลูกไฟไปแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับฟะได้ดินฟันพี่โรดสามเป้าหมายนอนหายแล้วก็ลูกเตะราชาชูรสเตะบุ้มนอนมาครับจีนอตไล่ต่อยธรรมดามาโดยพูลิพิซันเนอร์นี่ครับจีนอตก็ต่อยเหมือนกัน ลูกไฟไม่มีแล้ว turn ที่สองแล้วไง turn ที่สองนี้บอกว่าขอเนียงเนียงหนักหนักสองเป้าหมายเนี่ยมาแล้วแฟดทาลวงปับปับปับโอ้ เหลือเลือดหน่อยเดียวแล้วเขาก็ปืนใหญ่ศูนย์สลายหายไปคราวนี้เขามีฮิวเลือดขึ้นมานะจะฮิวขนาดไหนเนี่ยฮิวนิดเดียวจิ๊บจิ๊บขอจิงโจ้จิงโจ้ใส่คิงใจเกเร บอกแล้วอย่าโม้มากหัวหน้ากิวเข้าใจเปล่า เออพลังแค่นี้ พลังแค่นี้สู้อะไรกิกี้ได้ อะไรเนี่ยมาตบกิกี้ฮะพลังห้าหมื่นมีเยอะกว่านี้ไหม นักดาบสีดำเดี๋ยวตามไปนะครับกิกี้ตอนนี้ต่อให้ก่อนนะรอนานแล้วน้องชาย เอ็กซ์ เอ็กซ์ โอ ส่งอะไรมาไม่รู้เยอะแยะเลยนะครับมาเกกิกี้มาเกกิกี้ให้ตัวละครอะไรเนี่ยโอ้โหเมทัลไนท์สายฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นเบอร์หนึ่งหรือเปล่าล่ะเพราะว่าสายฟรีเบอร์หนึ่งอยู่ตรงนี้แล้วนะเปิดมาด้วยเมงไรเดอร์ของกีกี้ขอ boost ความแล้วจัสตินแคทแล้วก็หมาเฟี้ยวฟ้าวขอขอมือหน่อยบับบับครึ่งหลอดครับนอนไปก่อนครับจีดอทแล้วก็โดนเมทัลไนท์ยิงขีปนาวุธกดทับลูกไฟไม่มีใช้แล้วนะก็โดนจิงโจ้จิงโจ้เราใส่เข้าที่หน้าสองเป้าหมายนอนลงไปเล่นแนวหลังครับทีนี้ชอบเล่นข้างหลังอยู่แล้วขอลูกเตะโบรอสราชาชูรสเรียบร้อยโอ้โหเลือดเหลือหน่อยเดียวครับแต่เฟนิกแมนก็ลุกขึ้นมาตีธรรมดาเพราะลูกไฟไม่ดีโดนต่อยไปทีร่วงไหมโดนต่อยร่วงแล้วก็ถึงคิวของจีนอต่อยหน้ากากหวานมาเข้าสู่ turn ที่สองเจ็บเจ็บเชลเชลใน turn ที่สองครับ boost damage ความไวมาต่อแล้วก็ขอหมาเฟี้ยวฟ้าวบับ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 โอ้โหเหลือเมทัลไนท์เมทัลไนท์ก็ยิงขีปนาวุธอัดเข้าที่หน้าคราวนี้แหละได้เวลาตายแล้วเมทัลไนท์จิงโจ้จิงโจ้มาเกกิกี้หรอ โดนเกไปดิน้องชายสายฟรีอยากโดนตบเป็นสายฟรีแล้วต้องดันพลังด้วยนะครับโอ้โหพลังนี่หกหมื่น <laughs> ดันหน่อยน้องอาจารย์ตั้มสายฟรีพลังเยอะกว่าเราเลย หูใช้กาโร่เนี่ยไหวเปล่าวะสายฟรีมีกาโร่เยอะกว่าเรานี่ไม่น่าไหวแฮะขอบคุณที่เป็นกระสอบทรายให้นะครับอะไรว่าพิกซิกกระสอบทรายเหรอโอ้โหมีฟุ โอ้โหอย่ามาอวดเลยมีฟุอ่ะสายเติมเขาเรียกว่าสายสามหนึ่งเก้าอันเนี้ยได้ไหมพี่กิกี้ถ้าตบแล้วตอบด้วยจะได้รอดูคลิปมาปราบกิกี้พลังไม่ดันเลยอ่ะจะมาปราบกิกี้อย่างเดียวเหรอก็โดนสิครับจัดการ พี เค ไปเลยครับโดนใจเกเรโดยกิกี้เปิดมาด้วยแมงไรเดอร์ของเราอยู่แล้วครับขอ boost หน่อยแล้วกันนะได้ของฟ้ามาหลายชิ้นวันนี้ boost มาหมาฟ้าแมนตอนนี้แรงแล้วขอเฟี้ยวฟ้าวหน่อยแล้วกันใส่เลยก็แฟดทับปับปับปับโอ้โหนอนไปก่อนครับจีนัทแล้วก็ซอมบี้แมนก็นอนไปด้วยแล้วก็จะนี้จะได้หวดไหมเนี่ยโดน boost damage มาอะตอมิกบอกคิดสั้นโอ้ยอย่างแรงเฮ้ยไหวไหมวะแบบนี้จะโดนด็อกเตอร์จีนัทเล่นงานหรือเปล่าเดี๋ยวจิงโจ้จิงโจ้ใส่เข้าไปยังไม่ร่วงอีกดวงดวงไม่ร่วงสักทีเราจะร่วงแทนหรือเปล่าโบรอสใช้เลยครับลูกเตะราชาชูรสร่วงลงไป สามตัวหลังก็โดนตีธรรมดามา damage ไม่ค่อยมีนะโอ้โหเคาะกาโร่ไล่เคาะแรงมากครับ เคาะแบบไม่หยุดยั้งโอ้โหแรง combo นี้มันมัน combo เทพชัดๆเราจะสู้เขายังไงเนี่ยโดนอะตอมิกสมุไร boost มาก่อนมันจะไม่ได้ออกเอาอะเนี่ยโดนตัดอะตอมมันจะไม่ได้ออกเอาแล้วก็ใส่มาแฟดทะลวงเพราะว่าซอมบี้แมนมันจะลุกขึ้นมาเรื่อยๆไงฮะ เนี่ยเรื่องของเรื่องมันจะสู้ไม่ได้ตรงนี้แหละ แล้วก็โดนปล่อยหมัดจากกาโร่ไม่น่ารอดแล้วบ่อล่อถ้าบ่อล่อรอดมาก็ยังคงมีการเตะอยู่นะลูกเตะราชันอัดเข้าที่หน้ามูเมงไหลได้นอนลงไปก่อนเนี่ยมันฟื้นขึ้นมาเนี่ยแหละปัญหาโอ้โห combo นี้โคตรแรงเลย combo ของไอ้ซอมบี้แมนยิงแล้วก็อะตอมิก ฟันตามแรงจริง แล้วเนี่ยจะรอดไหมวะ โดนตัดอะตอมเออเฮือไม่ย่อท้อไปหนึ่งที ไม่ย่อท้อแล้วก็โดนโอ้โห ulti อย่างต่อเนื่องเออ เก้แววมาแล้วเนี่ย combo นี้มันแรงจริงแล้วมันไล่ฟันเนี่ยไม่ย่อท้อสองทีแล้ว หมาเฟี้ยวฟ้าวขอแรงๆหน่อยครับแทะแฟดทะลวง บอม ซอมบี้แมนมันอยู่ยาวเลยเนี่ยแพ้ละเรียบร้อยโดนตัดอะตอม มาปราบกีกี้ทำได้เร็วบิดหมดปลอก